สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนินก็มานั่งทำงานนะคะในสถานที่ outdoor นะคะที่คาเฟ่นะคะก็โหบรรยากาศน่าทำงานมากๆเลยนะคะร่มรื่นมากๆเลยค่ะนะคะก็สั่งชากาแฟ ขนมนะคะมาจิบด้วยนะคะในระหว่างทำงานนะคะก็วันนี้ขอประชาสัมพันธ์แบบนี้นิดนึงนะคะมีข่าวดีจะมาบอกสำหรับใครนะคะที่เล่น LINE อยู่แล้วเล่น Facebook อยู่แล้วเล่น IG อยู่แล้วเล่น TikTok อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีเวลาเล่นอินเทอร์เน็ตวันละประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะแล้วอยากที่จะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมนะคะตามความสามารถของเราเลยนะคะทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยนะคะถ้าอยากมีรายได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนอยู่ที่จังหวัดไหนก็สามารถทำงานได้นะคะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ